ไปตรวจสอบทิศทางของตลาดกันดูหน่อยนะครับ รวมถึงแนวโน้มของราคาน้ำมันในปี ห้าหก จะเป็นยังไง อยู่ในสายกับฝ่ายวิเคราะห์และวางแผนจากไทยออยล์คุณณัฐพล นพรัตน์วงศ์นะครับ คุณณัฐพลสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณโมไนยคุณปิยรักษ์ครับ
แนวโน้มของราคาน้ำมันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้นะครับ น่าจะเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้ทางไทยออยล์เราคาดว่าในส่วนของราคาน้ำมันดิบดูไบนะครับ กรอบการเคลื่อนไหวก็จะอยู่เหนือ หนึ่งร้อย เหรียญนะครับ
ครับ
โดยราคาเฉลี่ยเรามองว่าน่าจะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อยห้า เหรียญนะครับ ก็จะปรับตัวลดลงจากเฉลี่ยปีก่อนหน้าประมาณสัก สามถึงสี่ เหรียญนะครับ
ครับ
ก็ปัจจัยหลักเนี่ยจะเป็นทางด้านของตัวอุปทานน้ำมันที่จะเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับในปีนี้ โดยเฉพาะจากตัวทางด้านของเอ่อสหรัฐอเมริกานะครับ ที่มีการขุดเจาะน้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะครับ จากฝั่งพวกน้ำมัน shale oil นะครับ
ครับ
ก็จะทำให้ตัวอุปทานน้ำมันดิบเนี่ยจะมีมากกว่าตัว demand สักเล็กน้อยนะครับ ก็เลยจะเป็นปัจจัยกดดันนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของสหรัฐนะครับ ที่แม้ว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของตัว Fiscal Cliff ก็ก็คลี่คลายไปแล้วนะครับ แต่ตลาดก็ยังคงจับตามองประเด็นต่อเนื่องที่จะเข้ามาในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของรายละเอียดการตัดงบประมาณรายจ่ายโดยอัตโนมัติที่ที่มีการยืดระยะเวลาไปเพียงแค่สองเดือนนะครับ ก็คาดว่าประเด็นนี้เนี่ยจะเข้ามากดดันอีกครั้งหนึ่งในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งนะครับ
ครับ
นอกจากนั้นแล้วก็จะมีการในส่วนของการปรับเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐด้วยนะครับ ที่คาดว่าก็น่าจะมีการชนเพดานไปแล้วตั้งแต่ช่วงสิ้นปีนะครับ ก็จะต้องจับตามองว่าในส่วนของพวกเครดิตเรตติ้งสหรัฐเนี่ยจะมีประเด็นในการปรับลดหรือเปล่านะครับ
ครับจะส่งผลกระทบต่อตลาดน้ำมันในประเทศยังไงบ้างครับ
ครับ ก็เนื่องด้วยที่ที่ปรับลดลงไม่มากนักนะครับนั้นราคาในประเทศก็อาจจะมีโอกาสที่ทรงตัวในระดับสูงต่อไปนะครับ
ครับ
ขณะที่ปัจจัยเสริมนะครับสักนิดนึงทางฝั่งสหรัฐเองเนี่ยในช่วงปลายไตรมาสหนึ่งก็จะมีปัจจัยบวกสำหรับราคาน้ำมันเข้ามา เพราะว่าจะมีท่อขนส่งน้ำมัน ซี วี เอ Pipeline นะครับ ที่เป็นการขนส่งน้ำมันออกมาทางโรงกลั่นแถบอ่าวเม็กซิโกนะครับ ก็จะขยายกำลังการผลิตจากประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นบาร์เรลต่อวันเป็น สี่แสน สี่แสนบาร์เรลต่อวันนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำให้อุปทานน้ำมันดิบที่ที่ผลิตเพิ่มขึ้นที่ล้นล้นในสหรัฐเนี่ยก็จะลดลงไปได้บ้างครับ
ครับ
ครับอันนี้
ก็จะเป็นตัวทำให้ราคาน้ำมันนี้ยืนในระดับสูงได้ครับ
และถ้าเป็นด้านอุปสงค์หรือว่าความต้องการทางไทยออยล์มองยังไงบ้างครับคุณณัฐพล
ครับ ในปีนี้เราก็คาดการณ์ว่าตัวอุปสงค์น้ำมันทั่วโลกนะครับ จะโตประมาณสัก แปดถึงเก้า แสนบาร์เรลต่อวันนะครับ ก็ใกล้เคียงกับอัตราการเติบโตในปีก่อนหน้านะครับ ก็เพราะงั้นในมุมมองของปัจจัยพื้นฐานตลาดน้ำมันดิบเนี่ยไม่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเป็นการเคลื่อนไหวในรอบสัปดาห์นี้กรอบน่าจะเป็นยังไงครับ
ครับ เรายังคงกรอบการเคลื่อนไหวที่เดิมนะครับ น้ำมันดิบเบรนท์จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดถึงหนึ่งร้อยสิบห้า เหรียญนะครับ ตัวเวสเท็กซัสจะอยู่ที่ แปดสิบแปดถึงเก้าสิบห้า นะครับ
ครับ
ครับ เห็นมีข่าวว่าตอนนี้ทางดีเซลนี่ค่าการตลาดต่ำต่ำเหลือเกินฮะ เป็นอย่างนั้นหรือเปล่าฮะ
ครับ ก็ใช่ครับ ตอนนี้อยู่ประมาณบาทต้นๆนะครับ ก็จะเห็นว่ามีผู้ค้าบางรายก็ต้องขยับขึ้นเป็น ยี่สิบ เก้าจุดเก้าเก้า แล้วนะครับ
ครับ
ส่วนทางด้านส่วนใหญ่ก็ยังขายอยู่ประมาณ ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเก้า อยู่นะครับก็ต้องจับตามองว่าจะมีการปรับกองทุนยังไงครับ
ครับ
แต่ว่าเบนซินนี่หายห่วงได้ไหมฮะ
ครับเบนซินนี้น่าทรงตัวได้ครับเพราะว่าค่าการตลาดเบนซินตอนนี้อยู่ประมาณสองบาทครับ
ครับ ขอบพระคุณมากนะครับคุณณัฐพลครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฟังแล้วก็น่าจะ อุ่นใจหรือเปล่าไม่รู้
อุ่นใจได้
ถ้ามองในแง่ดีก็คือมันจะไม่ปรับเพิ่มขึ้นมากนักจากตอนนี้ แต่ในแง่ร้ายก็คือมันก็ไม่ปรับลดลงเหมือนกัน
อืม
ก็ทรงๆตัวไป
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแนวโน้มของตลาดปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ ก็ต้องจับตาในหลายปัจจัยนะฮะ ทั้งปัจจัยภายในประเทศเอง แล้วก็ปัจจัยหลักนะครับ
ครับ
เรื่องของอุปทานน้ำมัน แล้วก็จับตาเรื่องของสหรัฐเองนะฮะ การแก้ไขปัญหาทางด้านเศรษฐกิจโดยเฉพาะในอีก
อืม
สอง เดือนข้างหน้าในการเพิ่มเพดานหนี้นะครับ ว่าจะสามารถทำสำเร็จได้หรือเปล่าหลังจากที่ผ่านพ้นเรื่องของวิกฤตนะครับ
อืม
หน้าผาทางการคลังหรือ fiscal cliff มาได้นะฮะ
ไฮไลท์นี่กลายไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกาเต็มๆเลยนะครับ
ครับ